ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Dragon Nest 2 Evolution กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำ skill ของ Gladiator เมื่อเราทำธาตุไฟ 11
และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาปรับเปลี่ยน Dragon Rune กันก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปรับเป็นธาตุไฟเรียบร้อยแล้วนะครับธาตุไฟ 11 เรียกได้ว่าคะแนนสะสมหายไปค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวผมเอาไปผสมเป็นแสงเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ ก็เลยต้องทำคลิปรีวิวกันก่อน ต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าสำหรับ Gladiator ธาตุไฟ เขาจะเป็นสายที่สามารถเก็บ stack แค่เราทำการเดินวนไปเฉยๆก็ได้ ก็จะได้ Fire Will เขาจะเพิ่ม Physical Damage เพิ่มขึ้นให้นะครับ แล้วเรายังสามารถลด cooldown ของ skill ได้ด้วย โดยใช้ skill สับนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยจิ้มได้แบบต่อเนื่องนั่นเอง และถัดมานะครับในส่วนของ Gladiator ธาตุไฟ พวกชุดอุปกรณ์เนี่ยก็จะเน้นไปทางชุดเซตที่เป็นรูปคน เพราะว่าเขาจะบวก AGI ให้ เราจะใส่ชุดไหนก็ได้นะครับ ขอเป็น AGI แล้วมีพลังโจมตีธาตุไฟ เอาโจมตีธาตุไฟที่บวกอย่างนี้นะครับ แต่ด้านบนเนี่ยเป็นรูปคน เพราะ skill ของ Gladiator เมื่อเราเปลี่ยนเป็นธาตุไฟก็จะมีผลตัวคูณ damage จาก AGI เขาจะบวกโบนัส skill ให้เยอะมากๆ ส่วนความสามารถของ skill ถ้าเป็นธาตุไฟท่าไม้ตาย Infinity Blade เมื่อเราใช้งานก็จะได้รับ Fire Will 1 stack และ skill นี้จะโจมตี damage มากยิ่งขึ้น skill level 3นี้จะสร้างความเสียหายถึง 1,355% ของ Attack และ Attack ธาตุนี่เป็น skill Ultimate นะครับ มาลองดูที่ท่าไม้ตาย เดี๋ยวก่อน <laughs> โดดหลบ นี่เลยครับท่าไม้ตาย ไล่ลำวิชาดาบ และพุ่งปาดเข้าไปด้วยคลื่นไฟ reset cooldown อีกรอบนึงฟันเข้าไป เอฟเฟกต์เท่อยู่นะ แต่ก็ความแรงเนี่ยได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ดูใหม่ ปึ๊บ ท่าไม่ตาย skill ถัดมาที่เราจะใช้งานนะครับ ก็จะเป็น Bone Pierce ก็จะใช้ธาตุไฟแค่ 4 ก็จะเหมือนกับ Swordman ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยครับ ความสามารถของธาตุไฟเขาก็จะเพิ่ม Action Speed Movement และ skill Damage แน่นอนยิ่งเรามี AGI เยอะนะครับ ก็จะมีตัวคูณแต่เพิ่มโบนัสของ skill สำหรับ skill นี้นะครับเขาก็จะพุ่งไปแบบปกติ ฟัน 2 ครั้งด้วยกันนะ ดูนะครับ จึงพุ่งไปแล้วก็ปาด cooldown ของ skill เนี่ยอยู่ประมาณ 9 วินะครับ นี่เลยครับ 9 วิ ถ้าถามว่าแรงไหมก็แรงในระดับหนึ่ง และสกิลถัดมาที่เราจะใช้งานนะครับ ก็จะเป็น Hacking Stance สกิลนี้จะใช้ธาตุไฟอยู่ที่ 6 ความสามารถของสกิล เวลา cooldown ที่เหลือของ Direct Charge ก็คือสกิลนี้นะครับ จะลดลงเมื่อโจมตีโดนศัตรู การโจมตีโดนศัตรูในแต่ละครั้งก็จะลด cooldown อยู่ที่ 1 วิด้วยกัน เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวเราใช้สกิลจิ้มไปก่อน พอจิ้มเสร็จ กดสกิลปาดเห็นไหมครับ cooldown ก็จะลดลง แต่ถ้าเขาเก็บ stack ไปเรียบร้อย1 stack นะครับ stack ต่อมาเนี่ย cooldown เขาก็จะไม่ลดลงนะ เขาจะลดลงก็ต่อเมื่อสกิลนี้นะครับติด cooldown ของ stack แรกเท่านั้นนะครับ นี่เราถึงจะสามารถเก็บได้นั่นเอง และสกิลถัดมาที่เราจะใช้งานนะครับ นั่นก็คือสกิล Direct Charge พื้นฐานของสกิลนี้นะครับ cooldown จะอยู่ที่ 40 วิด้วยกัน แต่ถ้าเป็นธาตุไฟ cooldown จะอยู่แค่ 10 วิ และก็สามารถสะสมการใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 3 ครั้ง นอกจากนี้ยังมีเสริมแกร่งธาตุไฟ พิเศษเฉพาะผู้เล่นจะทำการพุ่งตัวไปด้านหน้าอย่างแรง 4 เมตรเข้าฟาดฟันศัตรูทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปในอากาศได้ศัตรูไม่สามารถขัดขวางท่านี้ได้นะครับ และเราจะสร้าง Wind Blade เพื่อทำให้เกิด damage ขนาดพุ่งเข้าใส่ชาร์จ และการใช้สกิลนี้ก็จะได้รับ Fire Will 1 stack ด้วยเช่นกัน หลังจากที่พุ่งไปแบบนี้นะครับ เขาก็จะทำความเสียหายเป็นดาบปาดแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่แรงมาก แต่ก็ต่อเนื่องในระดับหนึ่ง ยิ่ง combo คู่กับสกิลตับนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเก็บ stack และก็ต่อ combo ได้ง่ายมากขึ้น และสกิลที่เราจะใช้นะครับของธาตุไฟอีก เราจะใช้เป็นสกิล Crescent Slash สกิลนี้ก็จะใช้ธาตุไฟ 9 ความสามารถของธาตุไฟเขาก็จะเพิ่มจำนวนการโจมตี จากปกติเนี่ยจะปาดอยู่แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เป็นการปาดแบบนี้ชาร์จขึ้นและปาด แต่ธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็นการปาด 2 ครั้ง และการโจมตีเนี่ยก็จะไวมากขึ้นด้วย แน่นอนความแรงของสกิลก็จะมากกว่า การไม่มีธาตุสกิลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชาร์จดาบและปาด 2 ครั้งด้วยกันนะ นี่เลยครับ ยิ่งถ้าเราเก็บ stack ดาบชาร์จ Fire Will เห็นไหมครับ ก็จะแรงมากขึ้น และส่วนสกิล Card Gladiator เราจะใช้เป็น Punishment Attack ซึ่งสกิลนี้ก็จะใช้ธาตุไฟ 9 ด้วยกันนะครับ cooldown ของสกิลอยู่ที่ 30 วิ ความสามารถของธาตุไฟ ยิ่ง SP ของเป้าหมายต่ำลงเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้าง damage ได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะมีผลทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลา 0.5 วิ และเมื่อ SP ของศัตรูต่ำกว่า 30% สกิล damage จะเพิ่มขึ้น และเมื่อ SP ของศัตรูลดลงทุกๆ 10% damage จะเพิ่มขึ้นอีก 0.1 คูณนะครับ รวมสูงสุดอยู่ที่ 1.8x กันเลยทีเดียว แน่นอนว่าศัตรูเลือดเยอะก็จะสร้างความเสียหายได้เบา ท่าทางของสกิลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรง แต่อย่างที่เห็นนะครับเพราะว่า cooldown ค่อนข้างนานก็ขึ้นอยู่กับการที่เราเลือกจัดใส่ skill แล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับ skill ของ Gladiator แล้วก็ Swordman ที่ผมเลือกเป็นใช้งานเนี่ยก็จะมี skill จิ้ม มี skill สับนะครับเพื่อเอามาลด cooldown ของ skill แทง มี skill ปาดคลื่นใหญ่2คลื่น และมี skill ของคาร์ด Gladiator เป็น skill ปักดาบก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครอยากจะได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับก็สามารถใช้ Triple Slash ได้ อาจจะเอามาแทน skill ปาดใหญ่หรือ skill อันแรก แต่ไหนๆเราก็มี skill ระดับสูงนะครับ ฉะนั้นก็ใส่แบบนี้ไปก่อนก็ได้การเรียง skill ก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราอาจจะวิ่งวนเพื่อเก็บ stack ของ Fire Will ก่อน หลังจากที่มี stack 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการโจมตีได้แบบปกติเลย อาจจะพุ่งแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ทำการโจมตีด้วย skill อื่นนะครับ ในกรณีที่ stack buff ของเราลด เราก็กด skill พุ่งเข้าไปนะครับ เพื่อโจมตี อาจจะเอาพุ่งอันนี้ออกเพื่อเป็นโจมตีอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราพุ่งไปเยอะแล้วนะครับ แล้ว skill พุ่งติด cooldown เนี่ยเราก็ใช้ skill สับ เพื่อให้ลด cooldown ของ skill เราก็จะใช้งาน skill ได้วน loop ค่อนข้างทันนะครับ และอย่างก็คือ buff มันจะได้อยู่ตลอด ที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับท่าไม้ตายที่เราจะกดใช้งาน พุ่งไป โดดสับปั๊บแล้วก็พุ่งด้วย skill นี้นะครับ แล้วก็ท่าไม้ตาย สับปั่น นี่ก็คือท่าไม้ตายของธาตุไฟ ในกรณีที่เราเอา Gladiator ธาตุแสงมาเทียบธาตุแสงอาจจะเล่นมันกว่า เพราะว่าพิวกว่า เราจะกดโจมตี Dawn Slash ได้ต่อเนื่อง แต่ถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ passive ซะส่วนมาก passive จะไม่ค่อยมีนะครับ การเล่นธาตุไฟอาจจะไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราต้องมานั่งเก็บ stack เปิด buff ให้เรียบร้อย แล้วก็จู่โจมศัตรูอาจจะวิ่งไปก่อนนะครับ เพื่อได้ Fire Will แบบนี้แล้วค่อยโจมตีก็ได้นะครับ กด skill ผิด ผม แทงแทงแทง ปาดด้วย skill ใหญ่ โอเคมีตัวนี้ใช่ไหม ตาไม้ตายเลย ไล่ลำวิชาดาบ Infinity Blade ปาดเข้าไป ยังติดเกาะเหลืองอยู่เลยครับ <laughs> ลด cooldown เพื่อให้เราใช้ skill อื่นต่อ กับ ปักนี่ครับ โดดกลิ้งปุ๊บปาดต่อ แล้วก็พุ่งอีกทีนึง เก็บเกจนิดนึง โอ้ตีไปได้ครึ่งหลอดแล้วครับตัดไฟ มอนยังถึก พุ่งผ่านชาร์จปั๊บ skill พุ่งพุ่งไปพุ่งกลับ แล้วก็ปาดด้วย skill ใหญ่ โอเค ผมรีบปาดอย่างเงี้ยต้องรอให้ cooldown ของ skill หมดก่อนนะฮะ ถึงจะดีแล้วก็ โดดทุบ skill ใหญ่อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ไล่ลามไป <laughs> แค่มอนตัวข้างหน้า ตายยากตายเย็นจริงๆครับ มา phase 2บอสไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะลากมอนพวกนี้ก่อน มอนเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหม นี่ต้องอย่างนี้ แล้วก็นี่เลย ไปทางไหนครับนั่น mark ผิดตัว เรียบร้อย ตรงนี้ครับ เหลือเลือดเล็กน้อย มีอีกไหม ยังมีเกิดอยู่ มีเกิดอยู่ก็ โดดแทงเข้าไปครับ โอเค ถ้าเราแทงในจังหวะที่หลอดเหลือง มันโหลดจะเต็มเนี่ย cooldown ต้องรีใหม่นะต้องนับใหม่ ฉะนั้นพยายามอย่าให้หลอดเหลือง มันลดหมดละกันนะครับถ้าจะใช้ให้หมดแทงให้หมดอย่างเงี้ยเพื่อให้ลด cooldown อย่างนี้ได้นะครับ รอให้มีเกจก่อนค่อยว่ากัน มา สู่เส้นทางถัดไป ตรงนี้เจอพวกหมา และก็พวกตัวนี้ด้วย น่าจะฆ่าง่ายอยู่ โอเค อยู่ ป่า3ที หมด ถ้าทำธาตุไฟเยอะๆ damage เหลือๆหน่อยอาจจะเล่นดีนะครับ ถ้าธาตุน้อย damage อาจจะไม่ถึงใจเพราะว่าธาตุไฟเนี่ย มันควรที่ต้องมี damage เยอะๆเพื่อจบศัตรู แบบไวๆ เนี่ยเพื่อที่เราจะได้ปาดแบบนี้ได้ ก็ลด cooldown ด้วย skill นี้ปั๊บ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 ลดเสร็จ skill ปาดต่อ โดดแทงแล้วก็ไล่ลำด้วยท่าไม่ตาย มันเป็นกระบวนท่า แต่ธาตุไฟข้อเสียเลยนะครับมันไม่มี super armor อันนี้เราเวลาไปเจอ พวกท่า skill หนักๆตัวโหด ยากเลยนะครับ แทงเข้าไป ดูทรงแล้วน่าจะ2ดาว3ดาวไม่ทันขาดนิดนึง เรียบร้อยครับ ลองดูซิได้อะไร กองเขียวจากนั้นสำหรับ Gladiator ธาตุไฟก็พาเพื่อนๆมาลองดูประมาณนี้นะครับเอามาเป็นน้ำจิ้มก่อน <laughs> ไม่รู้จะมี part ต่อไปหรือเปล่านะ Gladiator ธาตุไฟเพราะผมลงหลักไปที่แสงแหละมันเล่นง่ายมันกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราด้วยนะเผื่อเราจะไป พุ่งแล้วพุ่งอีกพุ่งแล้วพุ่งอีกก็ขึ้นอยู่กับการกด skill เนาะอยู่ที่เราชินมือไหมยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนฝากรบกวนกดไลค์ Subscribe กดแชร์หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เดือดเกิน